ตอนแรกเนี่ยเราจะยังไม่ได้ว่าเอ๊ะเอ่อก็ไม่ได้ license นี้เข้ามาทันทีนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราเห็นปุ๊บเราติดต่อเลยเราก็ศึกษาแล้วเราก็
ครับ
พัฒนาคอนเทนต์ก่อนผมจำได้ว่าพอเราเริ่มพัฒนาคอนเทนต์ให้ตอบโจทย์อันนี้เราก็เลยสร้างหลักสูตรก่อนตอนแรกที่เราเรียกว่า
อืม
Thai Financial Planner
Planner เป็น ที เอฟพีก่อนสมัยนั้น
และทีเอฟพีผมก็เราก็ทำแล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดว่าเราต้องขอ license
อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ความรู้อันนี้ดี
อืม
น่าน่าจะต้องเอามาเผยแพร่เราก็ตั้งต้นนี้ก่อนก็โชคดีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเรามีหน่วยงานที่ทำเรื่อง education แล้วผมผมได้อยู่ในนั้นผมก็รู้สึกว่าได้เหมือนเหมือนเหมือนเป็นโครง โครงการที่เราริเริ่มขึ้นก็เป็นจุดตั้งต้นก็เลยเนี่ยมามาแชร์ให้ฟังว่าแต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเวลาเราทำเสร็จมันไม่ใช่ว่าเราทำเสร็จเราออกมาเลยเราก็ได้รับความร่วมมือ
อืม
จากเขาเรียกว่ากูรูหรือผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลาย
อืม
ในใน industry ของเราเนี่ยมาช่วยกันดูช่วยกันให้ความเห็นเพราะว่าเราจะออกไปใช้เราก็ต้องให้ได้รับความการยอมรับจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะอยู่ทาง banking ประกันหรือทางตลาดทุนก็ตาม
ใช่เพราะผมจำได้เลยว่าตอนเราพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาอาจารย์ต้องเรียกคนโอ้โหมาทำ focus group มาจากทุกสาขา
อืม ครับ
มาจากทั้งแบงก์ถูกไหมแบงก์ก็ไม่ได้มาจากแบงก์เดียว
อ่า
มาจากแทบจะทุกแบงก์เลยเชิญไปแทบจะทุกแบงก์ประกันอ่าก็เชิญจากตัวแทนจากบริษัทประกันเชิญตัวแทนจากบริษัทหลักทรัพย์จากบลจผมจำได้ตอนนั้นทำหลักสูตรนี่แบบ เชิญทุกคนมาแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย
เห็นไหมเพราะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ผมคนเดียวครับอาจารย์ก็ถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มที่มาช่วยแต่เออไม่หรอกครับ
มาลงความเห็นกันก่อน ผมแค่เป็นส่วนเล็กๆอ่าที่ได้เข้าไปบังเอิญได้เข้าไปอยู่ในนั้นแต่ว่าจะเห็นเลยว่าตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกอุ้ยไม่ได้เราต้องแบบฟังจากทุกคน
อืม
อ่าให้ช่วยกันระดมสมองช่วยกัน brainstorm ขึ้นมาว่าไอ้หลักสูตรเนี่ยมันจะตอบโจทย์ยังไงกับทุกคนถูกไหมครับ
ครับ ครับ ทีนี้ทีนี้พอเราทำเสร็จทุกคนก็เลยคิดว่าเฮ้ยดีอันนี้น่าจะต้องเป็นการ shift เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประเทศของเราที่จะสร้างเขาเรียกว่า shift พวกที่อยู่เป็น financial professional ในในในตลาดการเงินเนี่ยหลายๆกลุ่มเนี่ยให้เข้ามาเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับ